การได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปรสภาวะนี้ จึงจัดว่าเป็นการได้เรียนรู้อย่างประเสริฐสูงสุด เพราะมีโอกาสเรียนแล้วมันจบได้ เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งโดยประการทั้งปวง แจ่มแจ้งโดยประการทั้งปวงนี่คืออรหัตมรรคอรหัตผลนะฮะ ปัญญาในอรหัตมรรคเกิดเมื่อไหร่นั่นแหละแจ่มแจ้งโดยประการทั้งปวง กิเลสที่มีอยู่ตายหมด นะ จบถ้าอรหัตมรรคเกิดจบ รับประกันเลยกิเลสไม่มีแล้วพอกิเลสไม่มีแล้วก็จะเหลืออยู่แต่การบริหารอัตภาพเช่นกับพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ที่ท่าน ตรัสรู้รู้แจ้งบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็รออยู่อย่างพระพุทธเจ้าก็รอเวลาอีก45ปี แต่ในระหว่างที่ท่านรอโอกาสแห่งการพ้นทุกข์เนี่ย ท่านก็ได้ทำการประกาศวิธีการเพื่อที่จะบอกสอนผู้อื่นให้รู้จักวิธีด้วยอย่างนี้นะครับเกิดประโยชน์มากมายแพร่หลายสืบทอดมาจนถึงพวกเราด้วยเห็นไหม เมื่อหมดเวลาลงกรรมเก่าในอดีตที่นำท่านมาเกิดในชาติสุดท้ายนี้หมดเวลาหมดอานุภาพในการที่จะสืบต่อชีวิตท่าน ท่านก็ตาย แต่เหตุเชื้อที่จะนำไปเกิดอีกไม่มีเราก็เลยไม่เรียกว่าตายเราเรียกว่าปรินิพพาน ดับสนิทนี่อย่างนี้นะจบนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้หลักวิชาอันนี้เนี่ยวิชาปรมัตถธรรมเนี่ย เราจะได้รู้จักทั้งตัวชั่วทั้งหมด สภาวะมันทั้งหมดตัวดีทั้งหมด ที่ไม่ว่าการไหนๆเขาก็เป็นอยู่แบบนั้นแหละ นะโดยเฉพาะไอ้ตัวไม่ดีตัวอกุศลทั้งหลายเนี่ยครองโลกเลยนะครับ เกิดมาเมื่อไหร่ เกิดไปที่ไหน ก็เป็นพวกเขานั่นแหละผลัดเปลี่ยนเวียน นะฮะเกิดขึ้นแล้วก็นำขับเคลื่อนชีวิตของสรรพสัตว์ต่างๆให้เป็นไป ตามอำนาจแห่งความโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างเป็นต้น ไม่จบไม่สิ้น นะแล้วก็เราก็จะได้เรียนไอ้ตัวพวกดี เรียนทุกอย่างทุกชื่อทุกความหมายทุกสภาวะ นะเรียนแล้ว นะก็รอแต่โอกาสจะมาบำเพ็ญ นะถ้าบำเพ็ญให้เกิดได้เมื่อไหร่ครบถ้วนเมื่อไหร่ นั่นคือ นะจบกระบวนการแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนะครับดีไหมแบบนี้ ดีนะ <coughs> ต่างกับการได้เรียนรู้วิชาที่มีการเปลี่ยนใหม่อยู่เสมอๆนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะวิชาทั้งหลายก็ย่อม มีอานิสงส์มีผลดีทั้งนั้นแหละ นะแต่ว่าอานุภาพเขาจะใช้ในระดับอย่างเช่นวิชาที่เราเรียนกันอยู่ในโลกนี้ถ้าไม่เรียนแล้วจะทำมาหากินยังไงล่ะ ใช่ไหมก็มีผลดีตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ดีนะดีทั้งนั่นแหละวิชาทั้งหลายเนี่ย แต่วิชานี้เนี่ย ความประเสริฐของวิชานี้เป็นดังที่กล่าวมาเนี่ย นะน่าเรียนนะ น่าเรียนแล้วก็เรียนไม่ยากเท่าไหร่ด้วย คำว่าไม่ยากในที่นี้หมายความว่า ท่านต้องทำทุกวัน ไม่ใช่ว่า วันนี้ก็มานั่งฟังไปเฉยๆแล้วก็กลับพรุ่งนี้ก็มานั่งฟังไปเฉยๆแล้วก็กลับ พอมันผ่านไปสักเดือนหนึ่ง มันเชื่อมกันไม่ได้นะฮะเรียนแบบนี้ มันจะเอา เพราะวิชานี้เนี่ยมันจะต้องเอา1วันที่1 2 3 4 5จนไปถึงวันที่30ทั้งหมดเนี่ยเอามาร้อยเรียงกันเชื่อมโยงกัน มันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ นะเป็นวิชาที่จะอ่านความจริงอ่านความเชื่อมโยงในชีวิตเนี่ย มันจึงจำเป็นจะต้องให้ไอ้ข้อมูลที่ อยู่ในวันที่1ที่2ที่3วันแรกๆเนี่ย ยังต้องอยู่ นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถ แต่ไอ้การอธิบายเนี่ยผมสามารถอยู่ ไอ้การที่จะไปเก็บให้เนี่ยอันนี้ไม่สามารถนะครับ นะเมื่อพวกท่านไม่ได้ให้ความร่วมมือคิดว่าเอ๊ะก็ผมก็พอฟังรู้เรื่องอยู่นะ เมื่อวานก็พอฟังรู้วันนี้ก็พอฟังรู้ลองดูครับไอ้วันสองวันเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าลองมันผ่านไปเป็นสัก10วัน20วันเป็นเดือนเป็นหลายเดือนขึ้น นั่นแหละจึงจะรู้ว่ามันไม่รู้จะเอาตรงนี้ไปเชื่อมกับอันไหน เพราะไอ้ที่เพิ่งฟังวันนี้เนี่ย เราไปหาไอ้ตัวแรกที่เราฟังไว้มันไม่ได้แล้วเราไม่ได้เก็บ นะครับต้องเรียนแบบนี้นะแล้วท่านทั้งหลายจะไม่หนัก แล้วจะมีความสุขยิ่งเรียนยิ่งมีความสุขนะครับมันก็เรียกว่าได้อรรถรสได้ธรรมรส นะพอมองเห็นพอเกิดความเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากๆก็อย่างที่ผมกล่าวเมื่อวานตอนปฐมนิเทศว่า ถ้าคนไหนไม่สนใจไม่อยากรู้เลยเขาก็ไม่ได้มาปวดหัวกับเรื่องพวกนี้ ถ้าคนไหนเรียนฟังไปแล้วก็เข้าใจแจ่มแจ้งหมดเลยเขาก็มีความสุข เขาก็ไม่ได้เครียดแต่ถ้ามันบอกยาก คลับคล้ายคลับคลา จะบอกว่าไม่มีข้อมูลซะเลยทีเดียวก็ไม่ใช่มีอยู่แต่จะบอกว่าแจ่มแจ้งเชื่อมโยงได้อย่างดีก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้จะทุกข์ นะเรียนธรรมะแบบที่เป็นทุกข์แบบที่ว่านั่นเนี่ย เรียนไปแล้วมันจะเบนตนเองออกห่างจากธรรมะไปเรื่อยๆพอได้ยินคำว่าธรรมะไอ้ยา น่ากลัวจังเลยยิ่งกว่าผีอีกนะ <laughs> เหมือนคนที่เขากลัวผีนั่นแหละนะ พอได้ยินคำว่าธรรมะเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมา นะฮะ จะไม่เป็นเช่นนั้นถ้า ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับ เป็นเช่นนี้นะ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของพวกท่านนั่นแหละสิ่งใดที่ควรทำผมก็ทำหน้าที่ตนเองแล้ว นะ